สวัสดีครับ สวัสดีแฟนบอลคอบอลทุกท่านครับวันนี้มาพบเจอกับรายการฟุตบอลอีกเช่นเคยครับที่จะมอบฟุตบอลให้นะครับสองคู่สองโปรแกรมอีกเช่นเคยครับซึ่งต้องบอกว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็สดชื่นไปครับสำหรับในสมาคมนะครับอันนี้ต้องเข้าไปเห็นกับตาตัวเองครับซึ่งผมได้บอกออกไปอย่างเงี้ยนะครับเราจะมองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวก็บอกว่าโอ้โหสดชื่นอะไรทุกวันเลยก็ไม่ใช่นะครับผลงานนะครับตอบโจทย์แล้วในสมาคมนี่เพียงแค่ท่านเปิดใจและสามารถเข้าไปรับชมนะครับดูด้วยตาท่านเองนะครับจะยืนหยัดชัดเจนได้เลยว่าที่ได้บอกออกไปเนี่ยนี่ครับสดชื่นจริงนี่ครับต้องเข้าไปสัมผัสด้วยตัวท่านเองครับส่วนนี้สองคู่สองโปรแกรมนะครับจัดหนักจัดเต็มอีกเช่นเคยนะครับใครที่พร้อมแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามฝากคอมเมนต์กดเรื่องในการโปรดและอย่าลืมฝากข้อหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปแบบนี้ทางหน้าช่องต่อไปด้วยนะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกครับซึ่งจะเป็นทางด้านของฟุตบอลเยอรมันลีกาโททัลคัพนะครับซึ่งเป็นรอบชิงชนะเลิศนะครับแข่งที่เมืองมิวนิกครับเป็นทางด้านของเจ้าบ้านครับอย่าง bayernmunich ครับวันนี้เตรียมเปิดบ้านต้อนรับการเยือนตัวแทนจากเกาะอังกฤษครับสำหรับท็อตแนมฮอสเปอร์ซึ่งระบบว่าด้วยกำแพงวันนี้ต้องชนะอย่างน้อยสองประตูขึ้นไปสำหรับทางด้านเจ้าบ้านครับซึ่งต้องบอกว่าผลงานในรอบฟุตบอลกระชับมิตรที่ผ่านๆมาต้องบอกว่าทำดีด้วยกันทั้งคู่แต่ทางด้านของบาเยิร์นเนี่ยอาจจะแข่งน้อยกว่านะครับซึ่งต้องบอกว่าด้วยความพร้อมนี้จุดเจ้าบ้านเนี่ยจัดตัวหลักตัวเต็มลงเลยเลยมองว่าวันนี้เนี่ยประตูแรกมีเห็นลุ้นประตูที่สองได้ครับสำหรับด้าน bayernmunich ครับส่วนคู่ที่สองนี่ครับจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากด้านของ บี เค Häcken ครับวันนี้เตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอส เค Bar ซึ่งเป็นฟุตบอลถ้วยยูโรปาลีกนี่ครับรอบที่โอ้โหรอบคัดเลือกรอบสามรอบสี่ละนะครับซึ่งเป็นเกมแรกเนี่ยเจ้าบ้านตรงนี้อย่างฮักเคนนะครับโจทย์เนี่ยไม่ได้มีใครได้เปรียบหรือว่าเสียเปรียบแต่อย่างใดนี่ครับมีโอกาสที่จะแบบว่าโหแรงใจมีด้วยกันทั้งคู่นี่ครับแต่วันนี้เจ้าบ้านอย่างฮักเคนน่าจะมีฮึกหรือว่ามีเหิมกว่านะครับหรือว่าในในบ้านของตัวเองมีโอกาสที่จะเบียดผ่านด้าน เอส เค บ้านได้ฉะนั้นแล้วนะครับคู่ที่สองนี้มองที่ บี เค ฮักเคนครับนี่คือสองคู่รู้มือสองโปรแกรมค่ำคืนนี้ใครชอบก็จัดส่วนได้ค่ะสามารถสวนได้เลยไม่ว่านครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านดูบอลให้มีความสุขครับเล่นบอลให้มีสติและก็ได้ผมกับการที่ดีกลับคืนมาสำหรับวันนี้ในการต้องกล่าวว่าสวัสดีครับ